เราจะกลับบ้านแล้ว
มันต้องไปน้ำกันตรงว่าสองตัว
เออเนาะ
มันติดกัน
มันฮักกันเนาะ
ติดกัน
เอาคือพาแม่หมุนไปจังสั่นละบัดนี้
โอ้ตกน้ำ
ไปโขงเจียมแล้วนะ
ป้อมกันล่ะ
เนาะเนาะจับเอาหลานในเบน
มาพี่โอ้ช่วยอ้วนหัวฝันที่ปองได้ปะมาพี่
ลูกลูกลูกมาทางนี้นะ
เจ๊แพนระวังอยู่กับพี่เบนนะ อย่าวิ่งนะ
ผมแป๊บก็โอ้
อ๋อแฟนกับไปแต่ว่าเนี่ย
เออ จูงมันไปแหม
ระวังนะลูก
เจเจระวัง
ผู้สูงก็ด้วย
มึงแน่มันอยากมากระดาษเลย
เมื่ออุบลแล้ว
อยากไปอุบล
ป้า คนส่งเยอะมากเลยนะ
ส่งเยอะมากเลย
เห็นไหม
คนมา
คนส่งอ่ะ
ส่งเยอะไอ้อ้วนนั่นนี่
ส่ง
ถุงเงินถุงทองเยอะมากเลย
ถ้าก็อยากเมื่อกระดาษได้หวานน้องโล
ไปลูกไปไปไป
ลำแพนไปส่งถุงเงินถุงทองเหรอ
มึงแน่มันบ่อยากน้องมันอยากเมื่อว่า
แมนมันอยากเมื่อมันอยากไป
ถุงเงินถุงทองไปไปไป
เจเจระวัง
ถุงเงินถุงทองไปแล้ว จะกลับบ้าน
ไปบ้านไปบ้านยายไลไง อยู่อุบล อุบลราชธานี
มันอยากที่เล่ได้ป่ะ
ไกลมากเลยนะ
ใช่แล้ว
ไกลมากเลยนะ
ถุงถุงเงินถุงทอง
เนี่ย
ใช่ปะถุงเงินถุงทอง
พูดพูดพูดรถพูด
เดินเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไปหากองดินไง
แต่กองดินอยู่หันแหมดึงมันไปแหม
มัน
โอ้ย
เอ
อยากรถ
ขา
อ
แพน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 
เกิดเหตุชุลมุนหน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยน
โอ้คนส่งเยอะมากเลย
เออ
ระวังรถนะ
ใช่
วัวจะขึ้นรถ
วัวจะขึ้นรถ ไปส่งวัว
มา มามาส่งยายไล
ไปส่งวัว
มาส่งวัวยายไล
ไว้บาย
บ๊ายบายเพิ่นว่าจะกลับอุบลไหมคะ
หุ่นคือลูกเจ้าเลย
คือกันกับพิงพลอยแบบเดียวกันเลยผมกับแบบเดียวกัน
หุ่นตัว
นี่ไงจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ข้างหน้าหันยังยัง
จะขึ้นรถได้ไหมเนี่ย
เคยเห็นรถ
นี่ไง น้องจะขึ้นรถละ
ขึ้นนู่นเพื่อนขึ้นนู่น
บ่บ่บ่ไปได้พี่
เออ ระวังรถนะ ขึ้นรถลูกขึ้นรถ
มันเรียกว่าแม่
ปอมแปมเป็นไดปอมแปม
พร้อมกัน
ฮันเดเออง่ายเฮ้ยยายโลจังจูงขึ้นง่ายง่าย
ไม่กับ
ว่าปีที่แล้วก็ขึ้นมองนี่ละ
จ้า
ผมเนี่ยเป็นคนจูงขึ้นนะ
ฮันเดขึ้นลูกหลาขึ้นขึ้นแล้วแล้วไปอยู่อุบล
ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โอ้โอ้มันต้องจืด
แม่ขึ้นไปเลยแม่ขึ้นรถเลย
กล้องกล้องเอาเสียกเอา
ดึงขึ้นเอางัดโอ้ย
โอ้โอ้จอ
เวลามันขึ้นรถเร็ว
ขึ้นรถขึ้นรถ
รถขึ้นรถ
พี่จะขึ้นรถแล้ว
อย่าเพิ่งเอาตัวนี้ขึ้นกัน
ดึงตัวหนึ่งก้อนกล่องดึงไปจ่อๆเออขึ้นต่อขามันนั่นกล่อง
มันต้องคน
อ่า
มันขึ้นเลย
เจ็บครับอ่า
ต้องมีคนหนึ่งต่อขา
มันต้องคนอยู่ในน่ะผู้หนึ่งพี่ซอดึงคือเออน่ะเดี๋ยว
เจ็บครับ ใครเจ็บมากเลย
เย่ไปแล้วขึ้นแล้้ว
เย เก่งมากขึ้นแล้
นี่
วขึ้นรถแล้วเห็นไหมลำแพน
ปกติงัวมันขึ้นรถยากอยู่เด้อ
แมน
ลำแพนขึ้นรถแล้ววัวขึ้นรถแล้ว
บัวไง
เดี๋ยวเหี่ยวกันเหี่ยวกัน
ระวังนะลูก
ไปเลี้ยงแล้วก็ไป
กิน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 
ไปเฝ้าสวนให้
ไปเฝ้าสวน
มัด
ไปเฝ้าสวนให้ตาตา
มัด
เอามันขึ้นง่ายๆแล้วตัวนี้เนาะ
อุ้ยพอดีเลยพ่อ
ฮะ
มัดอย่าให้มันไก่กันเด้อ
พอดีเลยฟัง
โอ
สีดำมันหู
้สีดำอันเดี๋ยวมันกำลังกินหญ้าเดี๋ยวให้มันกินหญ้าก่อน
ไปกินยาต้องคนไปไปกินมาใหม่
ไปอยู่กับตาตา
ไปแล้ว
มา มา come on
ถุงเงินถุงทอง
อุ้ย
มาลูกมา
ตัวนี้ไม่ขึ้นเหรอ
จะไปเซเว่นตัวนี้
ไปขึ้นไป
ขึ้นไปโปรแกรมขึ้นไปเลย
มัดแน่นๆเด้อก่อน
น่ะมันขึ้นเองแล้วเนี่ย ตัวนั้นขึ้นมันก็ขึ้น
ขึ้นไหมลูกหลาขึ้นขึ้น
มันก็ดึง
ตัวใดทุ่งเงินหันบ่สีดำบ่
นี่เนี่ยมันก็ดึงมันลบทั้งหมด
ตัวหันทุ่งทองบ่
ย่างขึ้นเลย
เอ้
เออ โอ
ย
มาขึ้นมาลูกมา
้พุ่นน่ะ
ไปลูกไป
ไล่ด่างมันแม่
ดึงขึ้นดึงขึ้น
เริ่มเสื่อมไหมพี่
อย่าตีมันเด้
เสื่อมไหมพี่แปม
เอาเย้เย้เด้เด้เด้
ของแปม เสื่อมมาตั้งนี่
ขึ้นไปลูกขึ้นไป
เย้มา
เออ
เสื่อมมาเสื่อมมา
ไง
ดึงโอ้โอ้
เอ
เอามา
ย
้ย
ทั้งพี่เอามาทั้งพี่
ดึงมาทักพี่แม่แปม
เอามานี่มาทางนี้มาพี่เสื่อมมานี่
มันบ่ยอม
เอาเชือกให้พี่สอนอะ
โอ้ยเป็นหยังผู้เฮ็ดคือเป็นคือว่าไม่เฮ็ดจังเลยดิ
เออ เออ
มา
เออ ขึ้นรถแล้วจะไปแล้ว
จังซี่ล่ะข่อยเลยบ่เป็น
อย่าให้มันไก่กันมันสิของกัน
เป็นนายห้อยวะ
เออข่อยย่านว่าสนดาก
มันคือเป็นจังซี่
มามา
ต้องแยบ
เดี๋ยวมันก็ยับมาพอ
มันเลี้ยงกัน
ตีดาบมันให้เนี่ยกล้อง
กองให้มันมาจุจุเอ้ย
ดาบตัวแดง
มันสิของกัน
มา มา มา
เออ ดึงห้างมัน
มา จับกกหางมันกกไป
เออ เออ
เออ
เด้
มา
นั่นเด็
หูมันหูมัน
มา มาลงมา
ไอ้อันนายหอยใหญ่มาเฮ็ดเนาะ
ทำนี่ละ
มันขึ้นง่ายอยู่เนาะ
มันจะกินยาได้บ่ล่ะ
อืม
ขึ้นแล้ว
มันกินแต่เดียวมันกินแต่เช้าพุ่น
ลำแพนไปไหม
เอาเล็กขัดไหมเฮ้ยบัดนี้
จะไปเที่ยวแล้ว ถุงเงินถุงทองเราจะไปเที่ยว เที่ยวไกลๆ
นี่
เที่ยว
นู้น
มีแนวปิดดาบพอ
อุบล
ได้เหี่ยวใส่เลย
ใช่แล้วไกลๆนู้นเที่ยวไกล
ไปไหม
ไปไหมลูกหาพิงพลอยเพื่อนเหมือนกันมากเลย
คือกันเลยแล้วก็
อืม เป็นฟ้าแฝดเหรอและกับพิงพลอย
หากว่าผู้หญิงทำผิดพ่อย
พิงพลอยจะสูงกว่า
ใช่แล้ว
ๆไปไกลๆไกลๆไกลๆไกล
อ่าคนมาส่งหลายเถอะวะ ถึงเวลาก็โอ้ใครอยู่มีฟางเนาะมันต้องถอยมาทั้งผีแหม่
ๆมากัด มาเดี๋ยวพี่อุ้ม
ไอ้กดมันถอยมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแดงมันเดี๋ยวออกไปแล้วครับ
เดี๋ยวมันก็ยับพอ
โอ้รองเท้าตกแล้ว
นะเขาทาไว้บัดแล้วนั่นก็เถิกไปได้แล้วกล่องตัวหนึ่งเด้อ เด้อ
เองได้ไหมล่ะ
ป้าดกูนะ
ยืนเอาได้อบัตร
มันมันอันนี้นะเนี่ย
เยินแล้วบัด
อู้สุดยอดเลยพ่อปลอดภัยมากเลย
โอ้ยมาดีแถมมาง่าย
ปลอดภัยมากเลยอ่ะ
มันมันไง
บ่ได้ยากเนาะ
ปาดไปแล้ว
ก้องเสือเอาเขาใน
อู้พุ่นน่ะ
พอแล้วสามอัน
แล้วบ่ฮู้ เสือเอาเขาทั้งใน
โอเค
มันไม่เจ็บค่ะ
เฮ้ลงเอา
ไม่ร้อง
ร้องไห้มันไม่ได้อยู่กับยายไรมันจะร้องไห้
เอาขู่ไว้สนๆเลย
มันไม่ได้อยู่กับยายไรจะร้องไห้
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
แล้ว
กลับโขงเจียมค่ะบัวพ่อกานต์ชัยจะกลับโขงเจียมแล้วจะไปเฝ้าสวน
มันร้องไห้ไหมวะแต่
กับวัวอุ๋งอิง
ร้องสิ บัวพ่อกานต์ชัยกับบัวน้องอุ๋งอิงค่ะ
มึงแน่จะเม่นคูน
เย้ ตัวดำ
อืมคูณบ่สอง
เพื่อนมันกิน
มันละกินเฟี้ยงเซย
เก่ง เออ เอาเขาอีกน้อยหนึ่ง
เสือมันภูเขา
ถุงเงินถุงทองไปอยู่โขงเจียมนะลูก โอ้ยกินเฟี้ยงเสยพุ่นนะว้าว อร่อยไหม
รอยายไร
สมอย่าไปอยู่น้ำโลกเปล่ากินขนาดเลย
ยายไร เสร็จแล้วยายไรเอากลับบ้าน
จะเป็นหูลิคูน
ไปอยู่อุบล
ไปซะ
นี่ลิ
นะ
นี่
ไปอยู่อุบลลาคนละโขงเจียม
คิดถึงถุงเงินถุงทองไหม
เป็นสาวโขงเจียม
จับดูสิ
สาวโขงเจียม
อันเดี๋ยวมันโหมันบ่ผุดพัด
จับไหม
แมน
เนาะเฮ้ย
แมน
จับ
แต่ว่าตัวนี้ท่านได้เข้าใจอยู่
เฮ้ กองเอาเฮ็ดละโงกเอามาให้เสียวกันแน่
เออ เอา
ตัวนี้ท่านได้เข้าใจอยู่ท่านได้มี
เกือบลง
บายบาย
ตัวนี้นี่ได้ แล้วยังเก่งๆอยู่เนาะ
เออ
บาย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 
อ่าแล้วทิ้งดาบมาแล้ว
เอ
เอ
โอ้
อ ดีดีดีเจ้า
อ
เขาสิไปของเขาเป็นดอก
หน่อยก็แลน กองขอยว่ามัดเขาอีกเป็นหยัง
บ่บ่บ่มาละ
บอพอดีแล้วให้มันกิน
มันบ่กระโดดบ่
บ่บ่บ่
โอ้
ถุงเงิน
แม่นโดดก็บ่
bye bye
อาเฮ้ย
ขอบคุณครับ
เฮ็ดละโงก ล้วน
bye bye ไหม
เออเขาจะเอาไปให้แม่แกะ
ๆเออแม่น
bye bye นะ เจอกัน
เจอกันอุบล
มานี่มานี่ เจอกันมานี่
น้ำลายไหล
เจอกันใหม่นะ
หิวข้าวหรือเปล่า
อย่าดื้อเด้อบัดนี้เพิ่นสิฮอดบ้าน
เอาโอเค
เริ่มเลย
ไป
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยมันสิคำ
จ้า
พกคู่ห
กลับแล้วค่ะ
เมื่อไหรครับวันนี้
อดอยู่ดอกไปไปโชค
สวัสดี
บ๊ายบายลูกพี่
ดี
ครับ
สาวกลับแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปเด้อสอ
ไปโชคดีโชคดี
จ้า
โชคดีเบิ้งนี่
เดี๋ยวส่งค่าน้ำมันเติมให้อีก
จ้า
ห้าสองศูนย์หนึ่ง
ฮะ
ห้าสองศูนย์หนึ่ง
อ่าสอง
ห้าสองศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์กับตรงก็เลขของพ่อชิตะ
มือแรก
เลขสองหาหนึ่งเรื่องวันนี้ฟันมาเข้ามาบอกหาหนึ่งไป
เออมากินเฟื่องใส่เดินทางปลอดภัยเด้อเซียวเอ้ย
เดินทางปลอดภัยมันหูเนาะไปไปโชคดี
ไปแล้ว
ทางบอกแน่ฝนตกฝนลงบอ
ลำแพง
เจ๊
บายบายลำแพง
เจ๊เจ๊ bye bye น้องเร็ว เจ๊เจ๊ bye bye น้องเร็ว
ศูนย์หนึ่งไปแล้ว
ไปแล้วกลับ
ไปไกลๆนู้น
โอ้ปลอดภัยเนาะพอรถไหม
นะ
ใช่แล้ว
แห่งดีก็อัน
ดีของมันมีรถขอบพอดี
ไปแล้ว
มันอ่ะ เออ ไปแล้ว
จะหูหูเนาะว่าขนคิงลูก
มันหูมันยางเกินเลยเด้
อืม
ตัวดำๆ
ใช่ไปแล้ว บ๊าย
เจอ
bye
บาย
กันใหม่ครับ
bye
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่บ๊ายบายแฟนๆบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย.